มันเป็นยังไง มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผัว
นี่สำหรับสิ่งที่คุณเล็ก ได้ทำกับแพรวไว้ คุณเล็กกล้า กล้าฆ่าคนในงานแต่งงานของแพรได้ยังไง
ฉันทำให้เธอเห็นไง ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง และฉันยังทำได้มากกว่านี้ เธอจำไว้นะแพรพันธุ์ ว่าเธอเป็นเมียฉัน เห็นไหม เธอเป็นเมียฉัน เก่งดีนะ ไม่เข็ดใช่ไหม ก็เอาสิ ถ้าอยากแต่งเนี่ย ก็แต่งไป แต่เธอจำไว้ เธอจำคำฉันไว้ วันที่เธอแต่งงาน มันจะต้อง มี คนตาย
อย่ามาแตะต้องตัวแพรวนะคะคุณเล็ก แม้แต่หน้าคุณเล็กตอนนี้ แพรวก็ไม่อยากเห็นอีกออกไปให้พ้น
นี่ฉันเป็นผัวเธอนะแพรว นี่เธอลืมฉันได้ลงเลยเหรอ อ๋อ ฉันลืมไป ว่าตอนนี้แพรวพันธุ์แต่งงานใหม่แล้ว ขอโทษทีนะ แต่ว่าที่ฉันได้ข่าวมา เห็นว่างานแต่งของเธอ ยังไม่ทันได้ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอเลย เจ้าบ่าวก็ ตายซะแล้ว ฉันเสียใจด้วยนะแพรว มันไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้เลย และที่ฉันมาหาเธอวันนี้ ก็เพราะว่าฉันเพิ่งได้ข่าวมา ว่ามีผู้ชายมาสู่ขอแพรวพันธุ์แต่งงาน และเธอก็ตกลงที่จะแต่งงาน มันเป็นยังไง มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผัว
นี่สำหรับสิ่งที่คุณเล็ก ได้ทำกับแพรวไว้ และนี่คือสิ่งที่คุณเล็ก ทำให้แพ้เราเสียลูกไป คุณเล็กเป็นบ้าอะไร คุณเล็กไปทำอย่างนั้นได้ยังไง ในสายตาแพรวตอนนี้ คุณเล็กมันก็เป็นได้ ก็แค่ฆาตกรคนหนึ่งเท่านั้น คุณเล็กกล้า กล้าฆ่าคนในงานแต่งงานของแพรได้ยังไง
ฉันทำให้เธอเห็นไง ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง และฉันยังทำได้มากกว่านี้อีก เธอจำไว้นะแพรวพันธุ์ ว่าเธอเป็นผู้หญิง เห็นไหม เธอเป็นเมียฉัน ยังจะแต่งงานกับคนอื่นอีกอะ
แพรวเป็นคน แพรวก็มีความรู้สึก ก็ได้ เอาเลย คุณเล็กอยากจะทำอะไรก็เชิญ ในเมื่อคุณเล็กก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าการแต่งงานของแพรวในครั้งนี้ คนที่แพรวจะต้องแต่งงานด้วย เขาก็เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ แพรวก็อยากจะรู้ ว่าคุณเล็กยังใจกล้า กล้าที่จะทำแบบนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าคุณเล็กยังกล้า คนที่จะเดือดร้อน ไม่ใช่แค่คุณเล็กคนเดียวเท่านั้น แต่คุณลุงคุณป้า คุณใหญ่ และทุกๆคนภายในบ้าน ก็จะต้องเดือดร้อนไปด้วย เอาสิคะคุณเล็ก ถ้าคุณเล็กกล้า คุณเล็ก ก็ลองดูสิคะ
เก่งจังเลยนะ เก่งดีนะ ไม่เข็ดใช่ไหม ก็เอาสิ ถ้าอยากแต่งนะ ก็แต่งไป เธอจำไว้ เธอจำคำฉันไว้ วันที่เธอแต่งงาน มันจะต้อง มี คนตาย